สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับผม วันนี้ ตามใจ เอฟ ซี ที่จานไม่ไหวร้านเงียบโควิด กว่ายาวัคซีนจะมา กว่าทุกอย่างจะกลับมา หนูไม่ไหวแล้วอาจารย์แนะนำทีนะครับ ในยุคร้านเงียบในยุคเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ อาจารย์มีเครื่องรางสามอย่างที่ เอ้ยไม่ไม่ไม่ต้องพูดเยอะ อาจารย์บอกไว้เลยว่าเดี๋ยวมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังแล้วกันนะครับ อย่างแรกเป็นหุ่นพยนต์นะครับนะครับผมอาจารย์ปี่สมานแจ้งเจริญอยุธยานะครับท่านเป็นฆราวาสนะครับเรื่องวิทยาคมสายข่าวนะครับ สายข่าวนะ สายข่าวนะครับ คือท่านจะถัก มาเป็นแบบนี้นะครับ ถักหุ่นพยนต์เนี่ยจากหญ้าขึ้นมานะครับ แล้วก็อัญเชิญเทพชั้นจตุเนี่ยมามามาสถิตนะครับผม ศักดิ์สิทธิ์มากๆ ดึงแขกเก่งมากนะครับ แล้วก็ปกป้องคุ้มครองเนี่ยเก่งมากนะครับ เก่งมากๆนะครับ มี เอฟ ซี คือคือเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของ เอฟ ซี ที่เช่าไปหมดเลยนะครับนะ คือเรื่องเกิดมาไม่นานเลยนะครับ มี เอฟ ซี เนี่ยคือขายขายเสื้อผ้านะครับ ขายเสื้อผ้าที่จตุจักรนะครับ คือมันเงียบมาก เพราะว่าโควิดนะครับ แล้วก็ต่างชาติไม่เข้ามานะครับ แต่ร้านเนี้ยร้านเนี้ยอยู่ได้เพราะลูกค้าประจำ นะครับ มีลูกค้าเนี่ยมาจากต่างจังหวัด แล้วก็มาเหมาเสื้อผ้าเขาทุกวันเสาร์อาทิตย์ละครั้งนะครับ คือเขาขายอยู่แค่นั้นนะที่เหลือเขาขายแทบไม่ได้เลยนะครับ แต่รายได้เนี่ย cover นะครับ รายได้เนี่ย cover อ่าค่าเช่านะครับ ค่าเด็ก แล้วก็ค่ากินค่าอยู่เงินเดือน ค่าใช้จ่ายในบ้าน แถมไม่นานมาเนี่ยนะครับเอ่อเจ้าของเจ้าของร้านเนี่ยลดค่าเช่าให้อีก ตรงนั้นคือกำไร ตรงนั้นคือกำไรอาจารย์บอกไว้เลยว่าโอ้โหแบบโคตรโชคดีมากๆอ่ะนะครับ คือไลน์มาขอบคุณอาจารย์ว่าโอ้โหแบบแม่งรอดตายหันซ้ายหันขวามีแต่คนแบบควักควักสมบัติเก่าออกมากินน่ะโอ้โหสุดยอดมากๆนะครับ ประสบการณ์ที่สองอันนี้อันนี้หามาก มี เอฟ ซี เช่าไปนะครับ คือตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าเอ้ยมันจริงไหมนะครับ แต่เขาไม่กล้าเข้าบ้านเพราะว่าเขารอข้างวันข้างขึ้นยี่สิบสองที่ผ่านมานะครับ ข้างขึ้นยี่สิบสองที่ผ่านมาขึ้นเก้าค่ำนะครับ เขาก็รอเขาก็เลยเอาเนี่ยไว้ในคอนโซลรถ เอาไว้ในคอนโซลรถพร้อมบัตรรับรองเลยไว้ในไว้ไว้อย่างนี้เลยอาจารย์นะครับ ผมก็ไม่ไม่กล้าเข้าบ้าน ผมต้องรอเลิกรอยามแล้วก็ต้องจุดธูปบอกเจ้าที่อย่างที่อาจารย์บอก คือบูชาเหมือนกุมารน่ะ ปรากฏว่ามันมีวันหนึ่งอาจารย์ผมตกใจมาก คือผมมามาเปิดดูอ่าไลน์หมู่บ้าน เขาจับโจรได้เมื่อคืนอาจารย์ แต่ผมมาเพิ่งมาดูไลน์ตอนประมาณสิบโมงตกใจมาก ก็คือไลน์หมู่บ้านเนี่ยบอกว่าจับวัยรุ่นได้ มาขโมยรถยนต์นะครับกำลังงัดอยู่พอดีกำลังสะเดาะกุญแจอยู่พอดีเผอิญ ยามขับมอเตอร์ไซค์มานะครับแล้วก็เห็นพอดีจับล็อกตัวพอดีเลยนะครับพอดีเลยนะครับคือมันให้ ให้คำสารภาพว่าก่อนน่าจะมาหมู่บ้านมันไปหมู่บ้านข้างๆก่อนก็คือหมู่บ้านผมครับอาจารย์ หมู่บ้านผมครับ แล้ว ผมฟังแค่นั้นแหละแต่มันบอกว่ามันตกใจโจรบอกว่ามันตกใจ มันงัดประตูมันเปิดประตูมาได้แล้วแล้วมันตกใจเจ้าของบ้านนะนอนอยู่ในรถ ใส่เสื้อลายสก๊อตนะใส่เสื้อลายสก๊อตแบบ มันโอ้โห ไอเสื้อลายสก๊อตนี่กูไม่รู้จริงหรือไม่จริงอาจารย์ แต่ที่แน่ๆเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันพูดเวอร์ไปหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆที่ผมเช่าจากอาจารย์ไปเนี่ย ที่ผมเช่าจากอาจารย์ไปเนี่ย เชือกที่ถักเนี่ย เหมือนลายสก๊อต ผมรีบเปิดกล้องเลยอาจารย์ผมรีบเกือบเปิดกล้องย้อนเลยตอนเที่ยง ผมเห็นวัยรุ่นคนนี้อาจารย์มากำลังสะเดาะกุญแจอยู่แล้วพอเปิดประตูมามันทำหน้าผงะตกใจ ชัวร์ผมว่าชัวร์อาจารย์เขาต้องเห็นหุ่นพยนต์แน่ๆเนี่ยใส่เสื้อลายสก๊อตผมไม่รู้มันขี้โม้หรือเปล่าผมตกใจตอนแรกผมซื้อมาเนี่ยคือผมไม่รู้ว่าเขาใช้ท่าได้ได้ถักเนี่ยสีอะไรแต่พอผมไปกลับบ้านไปผมเปิดคอนโซลนะถ่ายรูปแม่อาจารย์ดูด้วยสีนี้เลย ปกป้องคุ้มครองเจ้าของบ้านนะครับโอ้ยสุดยอดมากๆอันนี้คือประสบการณ์นะอันนี้คือประสบการณ์นะครับดึงแขกก็เก่งนะครับดึงแขกก็เก่งปกป้องคุ้มครองเจ้าของบ้านก็สุดยอดนะครับอย่างนี้เลยในยุคขโมยขโจรเยอะๆอย่างเงี้ยโอ้ต้องมีนะอาจารย์บอกไว้เลยนะครับ ต่อมาเป็น กุมารทองหลวงพ่อกวยนะครับอาจารย์เหลือนิดเดียวเดี๋ยวนี้เหลือเหลือไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับเหลือไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับคนเขาเก็บได้ก็เก็บ กุมารทองพ่อกวยอาจารย์พูดออกตัวก่อนนะ คนไหนที่บูชาพระแม่อุมาอย่าบูชาคนไหนที่บูชาท้าวเวสสุวรรณอย่าบูชาคนไหนที่บูชาเซียนแปะอย่าบูชาคนไหนที่บูชาครุฑนะครับอย่าบูชาเพราะเขากลัว เขาเป็นกุมารเทพเขากลัวนะครับ ถ้าเราเน้นค้าขายดี อาจารย์แนะนำเลยบูชากุมารแล้วที่เหลือเนี่ยนิมนต์ท่านเก็บลงก่อนหรือนิมนต์ท่านเนี่ยไปไว้บ้านพ่อบ้านแม่อีกบ้านหนึ่งถ้าเราเป็นคนค้าขายนะนี่คือเคล็ดลับ ข้อที่หนึ่ง เขากลัว นะครับเขากลัวอันที่สองนะครับ อย่าวางไว้ใต้หิ้งพระบางคนเป็นหิ้งลอยอย่างเงี้ยและข้างล่างก็เป็นโต๊ะอย่างเงี้ยแล้วก็มีพานน้อยๆ หิ้งพระในทับหัวเขานี่ไม่ได้ อันที่สามอย่าวางชิดผนังห้องน้ำ อันที่สี่อย่าเอาขนมนมเนยหรือน้ำแดงเนี่ยบังข้างหน้าเขากุมารจะไม่ทำงาน กุมารจะช่วยเหลือเราไม่ได้ และข้อสุดท้าย ต้องให้เขากินด้วย อ่าน้ำแดงถวายน้ำแดงทุกอาทิตย์นะครับน้ำแดงขวดเล็กๆแฟนต้านะครับพร้อมกับขนมนะครับแบบเหมือนยูโรคัสตาร์ดเค้กหรืออะไรเงี้ยอย่างนี้เลยขยันมากๆเอ่อหุ่นพยนต์ก็เหมือนกันนะครับเลี้ยงเหมือนกุมารหลวงพ่อกวยเลยนะครับถวายน้ำแดงถวายขนมเนี่ยทุกอาทิตย์นะครับทุกอาทิตย์เลยนะครับแล้วก็จุดบอกบอกกล่าวเจ้าที่เหมือนกันกับกุมารทองหลวงพ่อกวยเด้จุดธูปเจ็ดดอกบอกเจ้าที่ก่อนนะครับบอกเจ้าที่ก่อนนะครับเหมือนกันเด้เป็นกุมารเทพนะครับเป็นกุมารเทพนะอ่ะประสบการณ์แรกนะครับประสบการณ์แรกนะครับมี เอฟ ซี เช่าไปเช่าไปแล้วขอคืน อ้าวทำไมอีหนู ดื้อเกินอาจารย์ตอนกลางคืนหนูไม่หลับแน่นอนเขาเปิดร้านโจ๊กนะครับเขาเปิดร้านโจ๊กสี่โมงเย็นถึงประมาณห้าทุ่มนะครับแล้วเขาก็นอนนะครับแล้วเขาก็นอนตอนประมาณสักประมาณเที่ยงคืนกว่าๆเกือบตีหนึ่ง นะครับปรากฏว่า ปรากฏว่า ประมาณตีหนึ่งเนี่ยมีคนมาเล่นด้วยนะครับมีคนมาเขย่าแขนเขย่าขา โอ้ครึ่งหลับครึ่งตื่นเห็นเด็กนั่งยิ้มแฉ่งยิ้มแฉ่งทำหน้าอย่างเงี้ยเหมือนเซลฟี่ หนูไม่ได้กลัวหรอกอาจารย์หนูเห็นประจำแต่หนูอยากนอนอาจารย์หนูขอหนูขอคืนหรือหนูเอาไปให้เพื่อนได้ไหมคะ ใจเย็นอีหนูอีหนูฟังอาจารย์นะ เขาเป็นคนขยันเขาไฮเปอร์ ถ้าไม่มีเขาเนี่ยหนูขายได้ไหมเนี่ยหนูดูร้านข้างๆเงียบเป็นเป่าสากเจ๊งกระจุยกระจาย เนี่ยเขาขยันเขา hyper เขาช่วยหนูเปิดร้านเนี่ยหนูจะเอาอะไรอีก เอาเลือกเอาเด็กซนกับเจ๊งอะเอาอะไร ค่ะอาจารย์ <laughs> มันทำไงรู้ไหมอีหนูคนเนี้ยแม่งขายโจ๊กอยู่ทำไงรู้ไหมฮะ เบิ้ลขนมสองห่อ จากน้ำแดงหนึ่ง เขาไหว้ทุกวันเลยนะครับต่อไปเขาไหว้ทุกวันคือเขาเหนื่อยกุมารเขาเหนื่อยเขาดึงแขกเขาเหนื่อยนะครับจากไหว้ทุกอาทิตย์นะครับกลายเป็นไหว้ทุกวัน น้ำแดงหนึ่งขนมหนึ่งไหว้ทุกวันเลยโอ้โห เงียบกิ๊บคือเงียบกิ๊บเนี่ยไม่มาโกนนะฮะพอเขาได้กินเขาเหนื่อย เขามาหาเนี่ยเขาเหนื่อยอาทิตย์หนึ่งไหว้ทีหนึ่งอ่ะเขาไม่ไหวเขาไม่มีแรงเขามีพลัง นะครับคนไหนเป็นร้านค้าเนี่ยเปิดร้านค้าเนี่ยอาจารย์บอกครับไหว้ทุกวัน ไหว้ทุกวันเชื่ออาจารย์ดิ อาจารย์เปิดร้านยาอยู่เอเชียทีคนะครับสมัยก่อนเนี่ยร้านยาอยู่เอเชียทีคโอ้โห ทุกวันนะครับร้านอาจารย์นี่อลังการงานสร้าง ไหว้ทุกหิ้ง อาจารย์ถึงขายของดี อย่าขี้เกียจนะครับอาจารย์บอกก่อนจะเช่าเนี่ยอย่าขี้เกียจนะแต่ถ้าเช่าไปแล้วเนี่ยถามตัวเองว่าตัวเองขยันขยันพอกุมารหรือเปล่าอันนี้ อันนี้คือโจทย์ ประสบการณ์ที่สองเป็นเรื่องของอีหนูคนนี้แหละ มันก็เปิดร้านมันก็เซ็ตร้านเนาะมันก็เซ็ตร้านยังไม่เสร็จเนาะคือโจ๊กมันก็ยังไม่ร้อนห้าโมงเนี่ยมาแล้วลูกค้า นั่งนั่งนั่ง มันก็ไปลูกน้องอ่ะเป็นคนเขมรมันก็ไปจดออเดอร์แล้วตัวเองอ่ะก็กำลังคนคนคนโจ๊กอยู่นั่นแหละ ลูกค้าก็มานั่งสั่งน้ำกิน เออหนูหนู มีเด็กใหม่เหรอน่ารักเชียวคงปิดเทอมนะสิอุ้ยขาวจ้ำม่ำเชียว ขาวจ้ำม่ำเชียวใครวะเนี่ย เด็กมองหน้ากันยิ้มยิ้มแต่เด็กก็รู้แล้วว่าซอ ซอเลี้ยงกุมารทองหลวงพ่อกวย ดึงแขกเก่งเนาะอยู่หน้าร้านนู่นน่ะอุ้ยน่ารักน่าชัง ค่ะเจ <laughs> ห้าโมงดึงแขกแต่ห้าโมงคนเห็น นะครับคนเห็นคนเห็นตอนกลางวันเลยห้าโมงเย็น งี้เลยนะครับขยันสุดๆขยันสุดๆนะครับอาจารย์บอกเลยนะใครเช่ากุมารทองหลวงพ่อกวยเนี่ยคือไม่ขยันเนี่ยอย่าอย่าเช่านะครับ อ่ะ องค์ถัดไป องค์ถัดไปคืนนี้ขี้เกียจแกะเอาให้ดูตามนี้เลยนะครับ หนุมานหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเนื้อไม้โพแกะเก่านะครับเวลาเลี่ยมต้องเลี่ยมต้องค่อยๆนะต้องเป็นช่างอย่าเป็นช่างกะโหลกกะลาร้อยร้อยห้าสิบบาทนะอาจารย์บอกไว้เลยนะ มี เอฟ ซี เนี่ยเอาไปเลี่ยมเนี่ยแขนหักมาแล้วเพราะมันมันเบา ไม้มันเก่าความชื้นเขาออกจากเนื้อไม้มันยังแห้งเบาๆนะครับโอ้อย่าเลยทีระวังให้ดีนะครับ มามาประสบการณ์นะครับมี เอฟ ซี เช่าไปนะครับคือเขาเป็นอ่าคนขายคอร์สเล่นหุ้น แกเป็นอ่า coaching สอนเล่นหุ้นนะครับสมัยก่อนเนี่ยแกหุ้นกับอ่าเน็ตไอดอลคนนึงนะครับแต่ทีนี้ทะเลาะกันเรื่องเงินเงินแกก็เลยมาเปิดคอร์สเองนะครับแกมาเปิดคอร์สเองแล้วทีเนี้ยแกก็ไม่มั่นใจตอนแรก ว่าแกจะ success ไหมเพราะลูกค้าเนี่ยแบบคือจริงๆอ่ะมาจากเน็ตไอดอลมากกว่าแต่แกแต่แกเป็นอ่า coaching นะแกเป็นคนสอนแกเป็นเทรนเนอร์นะนะครับ มีวันหนึ่ง YouTube pop up ขึ้นมา เรื่องหนุมานหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เอ๊ะไม่รู้จักเลยไม่รู้จักหลวงปู่บุญเอาซะหน่อยไว้เช่าสักองค์หนึ่งก็ลองเช่าดูก็ดิวดิวเอ่อเช่าห้องประชุมเช่าอะไรแล้วนะครับก็ อธิษฐานบทสวดหลวงปู่บุญอ่ะเอาซะหน่อยเว้ยจานเจให้มา เฮ้ย คลาสแรกนะครับคน booking อ่ะคนจองไว้อ่ะสมมติว่าจองไว้อ่าหกสิบคนเงี้ย เต็ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเต็ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะคนเนี่ยประมาณห้าสิบห้าคนน่ะ แน่นป๊อก โอ้ยแม่งกำลังใจล้นปลี โอ้โหเปิดตัวแบบโอเคมากนะครับคือลูกค้าเขาเนี่ยคืออ่าวัยรุ่นที่กำลังเริ่มมีเงินคือนักธุรกิจที่อายุไม่มากและอยากเล่นหุ้น อย่างนี้เลยอ่ะโอ้ดึงแขกเก่งมาก ดึงแขกดึงลูกค้าเก่งมากอย่างกันนั้นเลยกูไป step สองไลฟ์สดใน YouTube ไลฟ์สด การเล่นหุ้นบนเพดาน สุดยอด คนวิวแกนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยแกบอกว่าเมื่อก่อนแกไม่กล้าวิว คนดูแกวิวยี่สิบ แต่พอแกเปิดคอร์สเนี่ย แล้วอาศัยบอกปากต่อปาก ช่วยแชร์ให้อาจารย์ทีนะ ช่วยแชร์ให้โค้ชทีนะ คนวิวแกสองร้อยสามร้อย เยอะนะครับ สองร้อยสามร้อยตอนเที่ยงเนี่ย ไม่ธรรมดา บางวันแกก็มาไลฟ์ตอนตอนเย็น โอ้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ สุดยอดมากนะครับ เรื่องที่สอง อันเนี้ยสุดๆ อาจารย์บอกไว้เลย มี เอฟ ซี คนหนึ่งนะเช่าไปนะครับ แล้วก็ คือตอนแรกที่แกเช่าเนี่ย แกหวังว่า เอ๊ะดูแพงนี่ดูหลายพันนี่น่าจะ น่าจะให้ลาภ แกคิดของแกเองนะเป็นผู้หญิง แกก็เช่าไป แกก็เช่าไปนะครับ แกทำงานในในร้านอาหารในห้าง แกก็เช่าไปนะครับ ตกกลางคืน คืนแรกไม่มีอะไรคืนที่สองฝัน ฝันเห็นลิงขาวตัวใหญ่มากนะครับ แล้วก็แบมือออกมาเนี่ย ในมือเนี่ย มีแหวนกับสร้อยทอง เป็นแสงสีทองอร่ามเลย แล้วก็ยิ้ม แล้วก็เด่ให้ ผู้หญิงคนนี้ เอากูไม่รู้ กูหยิบก่อน หยิบก่อน และเขาก็เดินจากไป ตื่นเช้าสายๆเก้าโมง ลุงโทรมา พี่ชายพ่อโทรมา เออ ว่างมาโอนที่นะ เออ ที่ของพ่อเองอะมาโอนนะ เออ เดี๋ยวลุงจะแบ่งให้ ช็อก เพราะก่อนหน้านี้ลุงประกาศเลยว่าจะไม่แบ่งที่ จะเก็บที่ทั้งหมดในเจ็ดสิบไร่ไว้เป็นกงสี เพื่อ พี่น้องเจ๊งนู่นนี่ไม่มีข้าวกิน อีหนูนี่ช็อก เพราะแม่งหารสาม ลุงพ่อ แล้วก็น้า เอ้ย แล้วก็อาใช่ไหม น้องพ่อ แม่งช็อก ได้ส่วนแบ่งเว้ย ยี่สิบห้าไร่ ใช่ไหม ยี่สิบห้าไร่ประมาณเนี้ย ช็อกแม่งหารสามเท่ากัน อยู่ดีๆได้ลาภก้อนโตอ่ะ เอิ้งไม่บอกใครเลย กูลางานเลย <laughs> กูลางานเต็มที่ ถอนตังไว้เรียบร้อยค่ะโอน โอ้ย พร้อมค่ะ โอ้เป็นลาภก้อนโตในชีวิตเลยนะฮะ คือมันมีหลายๆอย่างที่ Amazing มากอ่ะ คือ เอฟ ซี เขาไลน์มาเล่าประสบการณ์ให้อาจารย์ฟังอ่ะ แต่แต่แต่อย่างอย่างอย่างแต่ละคนเนี่ยคือเขาไหว้จัดเต็มนะ เขาไหว้จัดเต็มนะ คือแต่ละคนเนี่ย แต่แต่แต่หนุมานหลวงปู่บุญเนี่ยไม่ต้องไหว้นะครับ ไม่ต้องไหว้ เน้นการทำบุญให้เวลาทำบุญเนี่ยก็อุทิศให้เทวดาทุกพระองค์นะครับที่มีบุญร่วมกับข้าพเจ้าบางคนเช่าไปเป็นสองอาทิตย์ อาจารย์ทำไมหนูเงียบจังคะเอ้าหนูสวดได้ยังอ่ะเอ้าต้องสวดได้เหรอคะต้องปลุกหนุมานเจ้าของเขารอเจ้าของอยู่ต้องปลุกก่อน อ๋อ เลี่ยมทองสักดิบดี ทุกวันนี้นะครับถ่ายรูปมาให้อาจารย์ดูเลี่ยมทอง สวยมาก สวยมากเขาบูเขาเคารพมากอ่ะหนุมานปู่บุญเคารพมาก สุดๆนะครับสุดๆนะครับ วันนี้วันนี้อาจารย์อาจารย์มีมาให้ให้แค่นี้นะครับอาจารย์จะเอาปัจจัยส่วนหนึ่งนะครับเอาไปอ่าอ่าทำลานจอดรถให้มันเสร็จๆนะครับคืออาจารย์เชื่อว่าในสักอาทิตย์กว่าๆเนี่ยน่าจะเสร็จแล้วนะครับอาจารย์ก็เลยเอ้ยนะมีอยู่ไม่เยอะหรอกนะครับใครอยากได้อาจารย์จะแบ่งแบ่งรายได้ไปไป ไป ทำลานจอดรถทำทางเข้าวัดนะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับและอาจารย์ก็รีบจะทำห้องน้ำนะครับสนใจ inbox กันมานะครับสนใจ inbox กันมาพุทธคุณอาจารย์พูดให้ฟังหมดแล้วนะครับชอบ inbox มานะครับโอเคนะครับเรื่องเฮงทุกท่านนะครับสวัสดีครับ